ข้อ 38 ถึงข้อ 40 ค่ะ
Questions 38 to 40 refer to the following conversation and map. Excuse me, could you tell me how to get to the Mayo Clinic?
Definitely. It's not very far from here. First, cross East Street. Then, go straight until you see a junction. It'll be on your left.
So the junction signals the end of the street, right?
Yes, and the clinic has two entrances. You can either use the door on East Street or West Street.
Number 38. What is the man's problem?
ข้อ 38 นะคะ เขาถามว่า What is the man's problem? ก็คือผู้ชายเนี่ยเขากำลังเจอปัญหาอะไรนะคะ ข้อ A บอกว่า his car has hit a tree บอกว่ารถของเขาเนี่ยชนกับต้นไม้นะคะ ข้อ B he cannot find the way to his destination บอกว่าเขาอะหาสถานที่ที่จะไปนะคะ ไม่เจอ destination คือปลายทางเนาะ ก็คือเขาหาปลายทางหรือว่าปลายทางของสถานที่ที่เขาจะไปไม่เจอนะคะ ข้อ C he needs urgent medical care urgent คือเร่งด่วนนะคะ เขาต้องการการดูแลรักษา medical ก็คือทางการแพทย์นะ อย่างเร่งด่วนนะคะ แล้วก็สุดท้าย his bicycle tire has been punctured จักรยานของเขานะคะ อันนี้ก็คือมีคำว่า tire นะ ก็ยางนะคะของรถจักรยานเนี่ย has been punctured ก็คือมันถูกเจาะนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็คือยางมันน่าจะแบนนะคะ ทีเนี้ยในบทสนทนานะคะที่เขาให้มาคือฝ่ายชายเขาถามว่า Excuse me, could you tell me how to get to the Mayo Clinic? บอกว่าขอโทษนะครับช่วยบอกทางที่จะไป Mayo Clinic ได้ไหม ผู้หญิงก็บอกว่า definitely แน่นอนเลย it's not very far from here นะคะ ไม่ไกลนะ ตอนแรกก็ให้ไปแบบนี้แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคำตอบที่เขาให้มานะคะ ที่น่าจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องโดยที่ไม่เกินหรือว่าไม่นอกเหนือไปจากบริบทนะคะ ก็คือข้อ B นั่นเอง เขาหลงทางนะคะ คือเขาหาที่ที่เขาจะไปไม่เจอเนี่ยเขาก็เลยถาม เพราะฉะนั้น he cannot find the way to his destination ก็คือเขาหาตัว Mayo Clinic เนี่ยค่ะไม่เจอ ก็เลยถามทางเนาะ ส่วนข้อ C เนี่ยถึงแม้จะบอกว่าเขาต้องการจะไปคลินิกเนี่ย แต่มันไม่ได้มีส่วนไหนเลยที่บอกว่ามัน urgent หรือว่าเร่งด่วนนะคะ ก็อันนี้ถือว่ามันเกินหรือว่ามันนอกเหนือจากบริบทไปนิดหนึ่งเนาะ ข้อ D เนี่ยไม่มีส่วนใดในเรื่องที่พูดถึงเลยนะคะ ก็ไม่เกี่ยวกับบริบทเลย รวมถึงข้อ A ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อ 38 นะคะ ก็คือข้อ B ค่ะ ข้อ 39 ค่ะ
Number 39. What can be inferred about the man and the woman?
ข้อนี้เขาถามว่า What can be inferred about the man and the woman นะคะ ข้อใดที่สามารถอนุมานหรือว่าตีความนะคะ ได้จากเกี่ยวกับของผู้หญิงและผู้ชายนะคะ ข้อ A they are now on West Street ทีนี้keyword ก็คือบอกว่าพวกเขาเนี่ยอยู่ถนนเส้น West Street นะคะ ข้อ B they are both new to the area ก็อันนี้คือ keyword คือคำว่า both นะคะ แล้วก็ new to the area ก็คือบอกว่าไม่คุ้นเคยนะคะกับพื้นที่เนาะ ทั้งสองคนคือไม่คุ้นเคยกับพื้นที่ ข้อ C ค่ะ they have met each other before บอกว่าเขาเคยเจอกันมาก่อนแล้วนะคะ have met before อันนี้keyword ที่จะต้องจับใจความให้ได้ก่อนการฟังเนาะ They are now in Grant Park อันนี้ก็คือ keyword คือ Grant Park นะคะอันนี้คือ keyword ที่ได้ อันนี้ก็จะเหมือนกับตอนที่น้องๆทำข้อสอบชุดที่1เนาะ ถ้าเป็นข้อสอบ conver ใน part ที่3นะคะ สิ่งที่จะต้องทำก่อนก็คืออ่านโจทย์ให้เข้าใจ แล้วก็พยายามจับ keyword หรือว่าคำสำคัญของ choice ให้ทันนะคะ แล้วค่อยตอนที่ฟังเนี่ยน้องๆถึงจะสามารถจับบริบทได้ทันเนาะ ทีนี้จากบทสนทนานะคะ เขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยบอกว่า เอ๊ะ Mayo Clinic มันไม่ไกลนะคะ ตอนแรกให้ข้าม cross East Street ไปก่อน then go straight until you see a junction it be on your left อ่ะ ให้บอกว่าข้าม East Street ไปก่อนนะ แล้วตรงไปเรื่อยๆ จะเห็น junction นะคะ จะเห็นทางแยกเนาะ แล้ว Mayo Street เนี่ยจะ on your left นะคะ อ่ะ เรามาดูกันก่อนว่า East Street นะคะ อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าให้ข้ามนะคะ ให้ cross ไปก่อน ตัวนี้นะคะ ให้ cross East Street ไปก่อน แล้วก็เดินตรงไปจะเห็น junction จะเห็นทางแยก ให้ข้ามนะคะ cross การเดินข้าม ให้ข้าม East Street ไปก่อน แล้วเดินตรงไป จากนั้นจะเห็นทางแยกนะคะ จากนั้นจะเห็นทางแยก ซึ่งจะอยู่ด้านซ้ายมือ สถานที่นี้นะคะ ก็จะอยู่ด้านซ้ายมือ So the junction signal at the end of the street, right? บอกว่ามันจะมีเป็นสัญญาณไฟจราจรใช่ไหมที่สุดถนนนะคะ ผู้หญิงก็บอก Yes, and the clinic has two entrances. You can either use the door on East Street or West Street นะคะ ซึ่งถ้าดูจากแผนที่นะคะ ก็จะเห็นว่าเขาบอกว่าถ้าเดินตรงไปแล้วเนี่ยก็จะเห็นสัญญาณไฟจราจรนะคะ แล้วก็ตัวคลินิกเนี่ยมันจะสามารถเข้าได้จากทั้งทาง East Street ก็ได้ หรือว่า West Street ก็ได้ เข้าได้จากทั้งสองทางเลยนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยทางแยกอยู่ตรงนี้เนาะ ตรงนี้เป็นทางแยกนะคะ ตรงนี้เป็นแยกนะ ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราจะอนุมานจากสิ่งที่ผู้ชายกับผู้หญิงเขาพูดกันนะคะ เขาอยู่ West Street ไม่ได้ เพราะว่าต้องให้ข้าม East Street ไปก่อนนะ แล้วเดินตรงไปนะคะ เพราะฉะนั้นข้อ A เนี่ยไม่ใช่แล้ว ข้อ B ก็ไม่ใช่แล้ว เพราะว่าผู้หญิงเป็นคนบอกทางได้นะคะ หมายความว่าผู้หญิงเนี่ยเขา ต้องคุ้นเคยกับสถานที่หรือว่าแถวแถวนี้อยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นจะบอกว่า both knew ไม่ได้นะคะ ข้อ C ดูจากบทสนทนานะคะ คือไม่ได้มีตรงไหนที่บอกว่าผู้หญิงกับผู้ชายเขาเคยเจอกันมาก่อนเนาะ เพราะผู้ชายเขาก็ขอโทษนะครับ ขอบอกทางผมไปทางนี้หน่อยได้ไหมนะคะ ก็ไม่ได้มีการเรียกชื่อ ถ้าเคยเจอกันมาก่อนอาจจะต้องคุ้นเคยชื่อ หรืออาจจะรู้จักชื่อนะคะ อาจจะมีการเรียกชื่อเนาะ ดูแล้วน่าจะเป็นคนแปลกหน้านะคะ คุยกัน เพราะฉะนั้นข้อ C ก็ไม่ใช่แล้วนะคะ ส่วนข้อ D they are now in Grand Park อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เราอนุมานได้จากว่าเขาบอกว่าเนี่ยจะต้องข้ามถนนนะคะไปก่อน อย่าลืมนะ ก็คือเขาบอกว่า first cross East Street ไปก่อน ข้าม East Street ไปก่อนนะ แล้วก็เดินตรงไป แล้วก็จะเห็นสามแยกนะคะเพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่าข้าม East Street ได้เนี่ย เขาก็น่าจะคุยกันอยู่ที่ Grand Park นะคะ ถึงจะข้ามถนนที่ East Street ไปได้เนาะ แล้วก็ให้เดินตรงไปเพื่อที่จะไปที่สามแยกนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยคำตอบของข้อ 39 ก็คือข้อ D ค่ะ ข้อ 40 ค่ะ
Number 40. Look at the graphic. Which building is the Mayo Clinic?
ข้อ 40 นะคะ เขาบอกว่าให้ดูแผนภาพแล้วถามว่า which building นะคะ is the Mayo Clinic ก็คือคลินิกอันไหนเป็นคลินิกที่เขากำลังตามหาอยู่หรือว่าเป็นคลินิก Mayo Clinic นะคะ ก็มี 1 2 3 4 เนาะ ซึ่งจากข้อ 39 เนี่ย ที่เขาสนทนากันนะคะ เขาบอกว่า first cross East Street then go straight until you see a junction อันดับแรกก็คือข้ามถนนนะคะ ข้ามถนน East Street ไปก่อน จากนั้นตรงไปจนเห็นสามแยกนะคะ แล้วก็บอกว่า it will be on your left แล้วก็จะอยู่ทางซ้ายมือ ซึ่งจากข้อ 39 นะคะ ผู้ชายกับผู้หญิงเขาอยู่ที่ Grand Park นะคะ เขาก็บอกว่าให้ข้ามถนนไปว่าให้เดินตรงไปนะคะ ที่สามแยกแล้วจะเห็นอาคารคลินิกที่ตามหาเนี่ยอยู่ทางซ้ายมือซ้าย ถ้าหันหน้าไปที่สามแยกก็ซ้ายอยู่ด้านนี้นะคะ ก็หมายความว่าอาคารที่เขาตามหาเนี่ย คลินิกที่เขาตามหาเนี่ย ก็คือหมายเลข1คือข้อ A ค่ะ หมายเลข2เนี่ยก็ดูเหมือนจะเป็นไปได้ แต่ว่าหมายเลข2เนี่ยคืออาคาร ถ้าหันหน้าไปทางสามแยก หมายเลข2จะเป็นอาคารที่อยู่ทางด้านขวานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย หมายเลข2เนี่ยก็ไม่ใช่เนาะ นอกจากนั้นเนี่ยเขายังบอกเรายังรู้อีกว่า Grand Park เนี่ยที่เขาอยู่กันตอนแรกนะคะ เขาบอกว่าให้ข้ามถนนไปก่อนถึงจะเจออาคารนี้ ดังนั้นแล้วเนี่ยหมายเลข2ก็จะไม่ใช่แน่ๆเนาะ ส่วนหมายเลข3แล้วก็หมายเลข4นะคะ ก็ไม่ใช่เหมือนกัน เพราะว่าหมายเลข4เนี่ยบอกว่า จะต้องเห็นสามแยกก่อน ถ้าไปทางหมายเลข 4 เนี่ยก็จะไม่เห็นตัวแยกนะคะ ส่วนหมายเลข 3 ก็ไม่ใช่ เพราะว่าถ้าจะใช่อาคารหมายเลข 3 เนี่ยจะต้องมีการบอกให้ข้ามถนน West Street ไปก่อนถึงจะเจอนะคะ แต่นี้เขาไม่ได้บอกให้ข้ามถนนไปนะ ก็ข้อ 40 ตอบข้อ A ค่ะ